ค่ะ ก็ชื่อพี่หยกนะคะ อยู่ปี 4ค่ะ ปีที่แล้วที่ทำค่ายก็เป็นหัวหน้าฝ่าย PR ค่ะ จริงๆแล้วแรงบันดาลใจมันก็ไม่ใช่จากพี่คนเดียวหรอกเนาะ หลายๆคนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ที่อยากทำค่ายนี้เพราะว่าเราอยากให้หลายๆคนเนาะม.ปลายแล้วก็คนอื่นๆอย่างเงี้ยได้เข้าใจว่าวิศวะเคมีจริงๆแล้วมันทำเกี่ยวกับอะไร หลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่ประมาณนี้
เปิดดูความรักเราเป็นอย่างไร
ได้อะไรบ้างก็ผลตอบรับก็ดีนะ อย่างน้อยน้องม.ปลายก็ รู้มากขึ้นว่าวิศวะเคมีของเราเนี่ยจริงๆแล้วสายงานด้านไหนบางคนจะได้เลือกได้ถูกต้องว่าตัวเองจริงๆแล้วชอบวิศวะเคมีไหมอะไรเงี้ยได้ประกาศให้เขารู้ว่าวิศวะเคมีลาดกระบังเนี่ยดียังไงมีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
คนที่ควรจะเจอกับฉันไปเดินอยู่ไหน
ถ้าถามถึงช็อตเด็ดค่ายปีที่แล้วอ๋อพี่ว่าพี่ชอบ การแสดงที่พี่ๆ staff จัดให้น้องๆดูอะไรอย่างนี้
ให้เจอกันเธอได้ไหม
ก็ สำหรับน้องๆม.ปลายทุกคนนะคะ ถ้าใครยังสงสัยอยู่ว่าตัวเองเนี่ยชอบวิศวะไหม แล้วก็วิศวะเคมีนี้เป็นยังไงแตกต่างจากวิทยามากแค่ไหน พี่ว่าค่ายนี้น่าสนใจที่สุดแล้ว ค่ะ ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจเป็นคนเมื่อวาน อาจเป็นคนที่แซวเราประจำ อาจเป็นพระเอกหนัง อาจจะเคยสวนกันแล้วไม่มอง แต่เป็นใคร ไม่สำคัญ เข้าใจว่าดวงฉันดีต้องมีใครเข้ามาไม่นานได้เจอสักวันเอ๊ะฉัน